ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับกับโครงการรวมน้ำใจให้กาชาดนครสวรรค์ครับ ไปติดตามกันนะครับนายทวีเสริมภักดีกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรวมน้ำใจให้กาชาดนครสวรรค์โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและก็สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเข้าร่วมโครงการดังกล่าว โครงการนี้นะครับรวมน้ำใจให้กาชาดนครสวรรค์เนี่ยได้มีการเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่มีจิตศรัทธา บริจาคสิ่งของและเงินให้กับกาชาดนะครับพร้อมทั้งมีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆในจังหวัดร่วมกันบริจาคให้กาชาดกันเป็นจำนวนมากครับ
โดยเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็มีภารกิจหน้าที่ในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัย เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โครงการที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะเพื่อจัดหารายได้นำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย แล้วก็รวมไปถึงการสงเคราะห์ราษฎรที่ทุกข์ยาก เดือดร้อนผู้ด้อยโอกาส การส่งเสริมสุขภาพอนามัยรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัด อีกทั้งยังสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์สภากาชาดไทย พันธกิจของเหล่ากาชาดและนโยบายของจังหวัด ให้เป็นการเผยแพร่ผลงานสภากาชาดไทย ให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับทราบ รวมไปถึงเกิดความเชื่อมั่น เชื่อถือศรัทธา และเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนค่ะ
ใช่แล้ว